เนาะ
ลง TikTok สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลตารอส นี่จ้ะ นี่นะ
ควายน้อยควายน้อยกับตัวน้อยควายใหญ่กับตัวใหญ่เด้อ
โอเค ตามนั้น ว่าไหนซะล่ะ
อ้าว
สวัสดีจ้าพี่น้องนะคะกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลคลิปนี้เป็นคลิปพาเก็บหอยตลับออสเตรเลียค่ะ ที่ที่วาบีชเรนโบว์บีชรัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียนะคะ มีค่าเข้า 13 ดอลลาร์กับ 60 เซนต์ค่ะ เก็บได้คนละ 50 ตัวนะจ้านะจ้า <laughs> ว้าว้าหอยตลับหอยพี่ๆค่ะ
เหี่ยวท้องควายใหญ่กับตัวใหญ่ควายน้อยกับตัวน้อยควายน้อยบ่ต้องไปก่นเสียเวลา
หน่อยหน่อย กิมเอากิมเอาพี่น้องบ้านกิมเฮ็ดพอบ้านเฮานั่นน่ะเนาะไม่เขาเจ้าเบิ่งใกล้ๆนี่
แม่น มันหลายแต่
อ๋อควายนี่ควายควายนี่มีสองหน่วยหน่วยหน่อยเอาไว้
วันนี้มีสอง
อู้มัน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 
มื้อนี้รถบ่หลายพร้อมนะ
จ้า
วันหยังมื้อนี้
หน่วยหน่อย
มื้อนี้วันพุธ
ผมไฟ อันนี้มามาใกล้ๆ มันบ่ค่อยเป็นขวยมันสิใหญ่บ่ใหญ่คือกัน
ใหญ่คือเก่าเพราะ
จ้า
เพราะว่า
มันถือขึ้นเนาะ
แม่น
เห็นชัดไหมคะ
แล้วควายใหญ่ ควายใหญ่อยู่ข้างหลังเธอ
มามาให้เบิ่งใกล้ๆมือ อันนี้น้อย นี่
เบิดมื้อแล้วบ่ได้เก็บบักหอย
อ่าอันนี้น้อยหน่อยเบิ่งพยาลอด
ไปรอดกับมันคือกัน
อันนี้คือสภาพก่อนล้างค่ะรอสกินแมนตอนทบอสเลยสภาพก่อนล้างค่ะ ที่น่านะทางพี่
งามคักเนาะ
พี่น้องพุ่นนะสวยก็พยารอดเก็บอยู่อยู่มุมพุ่นจ้า อันนี้เด้อพี่น้องหลายหลายค่ะ อันนี้คือขวยบอกหอยค่ะ อันนี้คือจะมีหอยอยู่ข้างล่างนะคะ เต็มเลยจ้าพี่ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมจ้าตามนี้เลยค่ะ พุ่น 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 พุ่นยาวไปหอดพุ่นค่ะ <laughs> อุ้ยสองแรงแข็งขัน จ่ายค่า ตั๋วที่จะขับมาบริเวณนี้นะคะ 13 ดอลลาร์กับ 60 เซนต์ค่ะ ค่าเงินประมาณ 23 24 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลตารอส <laughs> นี่จ้ะ นี่ฮะ
ควายน้อยควายน้อยกับตัวน้อยควายใหญ่กับตัวใหญ่เด้อ
โอเค ตามนั้นนี่พี่น้อง
โอ๊ย
สองหน้าร้านซอยกันกิมบักหอยจ้า
หลายคักหลายแน่เนาะ
อันนี้น้อยหน่อยจ้า
ว่าในเบิดฤดูมัน
น้อยหน่อยบอกเอาค่ะ
ยิงนะคะ
หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ love love.